เอาเลยครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านผมอยู่พบกับเกม อ่า Fury Survivor นะผมโอเคครับผมเดี๋ยววันนี้นะฮะ เรามาได้กันต่อนะครับผม โอเคเดี๋ยวเก็บของก่อนละกันนะ รับเหรียญนะผมสี่ร้อยเหรียญเนี่ยวันนี้แล้วก็ตังค์อีกนิดหน่อยเนี่ย แล้วก็มาดูตรงนี้หน่อยสิ โอเค อีกหนึ่งนาทีก็จะสู้รบกันอีกแล้วนะผม อีกหนึ่งนาทีซอมบี้ก็จะบุกแล้วนะฮะเพื่อนๆครับ แหม่ ภารกิจวันนี้นะผมเราก็รับนะ โอเครางวัลก็สุ่มของได้แล้วนะครับผมตอนนี้นะ แหม่ เปิดปั๊บได้เสื้อนะผม การประเมินอือหือถือว่าแจ่มเลยนะผม อุปกรณ์อันนี้เราก็ถอดออกนะ ปลดออกนะแบบนี้นะผม เราก็ได้เสื้อแบบอันนี้มาใส่แล้ว ใส่นี่เข้าไปติดตั้งให้มันดีสักนิดนึง โอเคครับเดี๋ยวเราไปลุยต่อเลย เราก็รับรางวัลรับของไป เป็นไอเทมที่ไว้เร่งเวลานะส่วนอันนี้เราก็อัปเกรดเสร็จแล้วนะผมอืม แบบนอนๆเลย ได้รับของแบบนี้ อ๋อเป็นของรางวัลเสาร์อาทิตย์นะ โอเคประมาณนี้นะ ส่วนรถมอเตอร์ไซค์คันนี้ล่ะ นกอันนี้มันตะโกนเสียงดังจังวะ ทดสอบ ปึ๊บแบบนี้นะผมมารับของได้เลยสบายๆ อันนี้ก็จะมีไอเทม ให้เราเก็บนะผมแน่ เดี๋ยวอีกหนึ่งนาทีซอมบี้ก็บุกแล้วนะ <laughs> แล้วคันนี้ก็สามารถตะลุยด่านได้นะผมเราต้องการติดของกันไหน เราก็แบบนี้เลย บุกตะลุยแบบนี้ ส่งไม่ได้แล้ว โอเคครับอัปเกรดได้แบบนี้ อันนี้ยังไม่เสร็จนะ โอเคเดี๋ยวเราลุยต่อนะผม ภารกิจของเราเนี่ยอันนี้มีผู้รอดชีวิตนะ น่าจะเราควรจะเข้าไปช่วยเหลือนะอันจริงๆนะผมเคยเข้ามาเล่นทีหลังแล้วกัน โอเคเข้า quest ก่อนดีกว่านะฮะ ภารกิจในเรื่อง สักนิด ท่อระบายน้ำนะผมบทที่สิบสองเมื่อวานเราเล่นเป็นสองบทซ้อนเลยนะ อืม ครั้งนี้เราจะเจอกับอะไรนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันเลยนะผม ปลดเลิกไว้สักนิดนึงแล้วกัน เผื่อเจออะไรไม่มาพากล อืม ไปทางไหนวะเนี่ย น่าต้องไปทางนี้โอ้โหนี่มันอะไรวะเนี่ยมัน มันเกินซอมบี้ไปแล้วเนี่ยพวกเนี้ย <laughs> อือหือ เอาสิ จัดการซะ นั่นแน่ บัมเขาให้อุ้ยแหมยังโดนอีกนะ ถือว่ายังดีนะผม บางอย่างอาจจะเก็บไม่หมดขออภัยด้วยนะเพื่อนๆ เออตรงนี้ก็มีทางเดินมานะ เหมือนเดินอ้อมอะไรได้นะ อืม อืมอืม น้ำเน่า <laughs> เอาละยังไงครับยังไงครับ โอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แตกมากไม่ได้เกาะ โอเคเดินลุยก็ไม่ได้ด้วยนะฮะ ถ้าเดินลุยแล้วผมกลัวว่าจะติดเชื้อ เอาเว้ยเอาเว้ย แน่เจอบอสเหรอ อืม หนักไหมหนักไหม เด้เด้เด้ยังไงครับ โอ้ยไม่โดนว่ะเสียดายว่ะ แตกไหมแตกไหม ลูกไฟเหรอเรียบร้อยนะ <laughs> แหม่ และเพื่อนๆน้องๆทุกคนจะชอบเกมนี้กันนะฮะ <laughs> ผมก็จัดให้เลยนะผมอาจจะสลับกับพวก State of Decay นะผม สลับกันนิดนึงนะผมนิดหน่อยเท่านั้น โอเคไป ชิบหายแล้วโดนแช่แข็ง ใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆไป เออค่อยๆค่อยๆขยับไปทีละนิด อ่าแบบนี้โอเคกว่าเยอะ ไม่ต้องรีบร้อนนะใจเย็นๆนะครับผม อ่ายังไงเราก็ได้ข้ามไปอยู่แล้ว ตรงนี้ก็มีเหรอเนี่ย อืม อืม โอเคสบายอยู่ เอาละยิงก่อนเลย โอ้โห เอาเรื่องเว้ย ไอ้พวกนี้ เก็บของพลางๆไปด้วยนะผมเพราะว่า เกมนี้มันของก็สำคัญทุกอย่างจริงนะผม เวทยี่สิบสามนะผมติดหนืดแย่ละ โดนติดหนืดนะผม อืมไอ้พวกนี้มันลูกเล่นแพรวๆเหลือเกิน เอาดิเอาดิ ลูกเล่นแพรวๆเหรอนี่ไงนี่ไง หึแพรวๆเหรอหืมหืมหืม ลูกเล่นเยอะเหรอหืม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  เรียบร้อยนะ โอเคมารับรางวัลแล้วก็ อัปเกรดจากนี้นึงโอเคอันนี้นะ ป้าบเขาให้เวลห้า ยังลงด้านล่างไม่ได้นะผม ไม่มีปัญหาอะไรนะ โอเคไป ตันไหมตันนะผมว่าแล้วน่าจะเดินฝั่งนู้น <laughs> ตันเฉย ไม่ได้ทีเรียสอะไรนะผม ต่อไปเรื่อยๆเข้าไป <laughs> จะเจออะไรไหมนะตรงนี้ โอ้เหยียบพิษ อุ้ยตรงนี้แก๊สพิษแก๊สพิษ อือหือตัวพวกนี้อันตรายมาก อย่าละวางระเบิดก่อน เผื่อมันมา โอ้ยน้ำยากระจายเลย ลุยก็ไม่ได้นะตอนนี้เจ็บเจ็บ ต้องค่อยๆเดินล้อไป ต้องเดินทางนี้ไป อืมเยอะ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  รีโหลดกระสุนให้ไวเลย ตรงนี้ทางตันไหม ท่อนี่มันเดินล้อได้เว้ยเฮ้ย อ๋อโอเคตรงนี้ตันนะ น่าจะเลาะมาเก็บของได้อะไรประมาณนั้นแต่ว่า ขี้เกียจเดินแล้ว หรือว่าเป็นวนไปวนมาวะตรงนี้ โอเคมันเป็นวนไปวนมาเฉยๆนะตรงนี้ งั้นก็กลับทางเดิมทางนี้ เดินไปอีกท่อหนึ่ง ไป ซอมบี้มายืนอยู่บนท่อนี่ว่าอุ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โคตรเจ็บเลย ไป เหยียบเออ ตันไหมตรงนั้น พึบเลยเว้ยเฮ้ย อุ้ย แม่งเอ้ยอย่ามีเชื้อโรคตรงนี้นะ ทำให้เราบาดเจ็บได้สุดยอดจริงๆ ไปแล้วโว้ยไม่อยู่แล้วโว้ยตัวใครตัวมันโว้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย โหกี่ทางวะเนี่ย ซ้ายขวาหน้าหลังเลย โคตรเยอะ น่าจะเป็นเดินวนนะตรงนี้ เดินวนไปวนมา มีทางไปไหมเนี่ย ลงล่างนี้ลงได้ตรงนี้ นั่นแน่นั่นแน่โอเคเดินยาวได้เลย ทันไหมทันดูโดนนะโดนแช่แข็งไปทีสองที ไปแล้วครับ ไปวุ้ย อือหือ เอาเด้ ทันไหมเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่โอ้ยโดนแช่แข็ง ไม่มีปัญหาอะไร นิดหน่อย ละมาถึงตรงนี้ละ จุดที่เป็นเป้าหมายของเรา อืม โอเคทางนั้นตันนะผมเราต้องมาทางนี้ เอาเลยเพื่อนจัดการซะ อ้าว กดโล่ก่อนเลยโดนไหมโดน วางระเบิด มาตูหมดบล็อกเหรอ นั่นไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงโอเค กระสุนหมดกระสุนปืน โอเคยิงโอเคสวยงามมากเก็บ โอ้โห ซอมบี้พวกนี้มันอันตรายจริงเว้ยเฮ้ย ด้านหน้าก็มีตัวด้านหลังก็มีตัว เดินลงมา อืม พวกนี้อันตรายมากโดนแช่แข็งจนได้ จังหวะ timing เมื่อกี้นี่ จังหวะไม่ดี โอเค กลับสู่หลบภัยนะผม <laughs> เรียบร้อยแน่ โอ้โหซอมบี้เดี๋ยวรับมือกับซอมบี้นิดนึงโอ้โห อะไรวะเนี่ย เหลือกี่ตัวเนี่ยเหลือร้อยเก้าสิบห้าตัวโคตรเยอะ โอเครับมือไป ยืนยิงแบบธรรมดาธรรมดานะ จะนำไปเพื่อน แล้วเพื่อนไม่ช่วยยิงหน่อยวะเพื่อน อืม เอาดิเราช่วยยิงได้อยู่นะ คุณพกยิงนะ คุณพกแรงอยู่นะผมยิงสบายอยู่แล้ว reload reload ไวกว่าด้วย ร้อยเก้าสิบห้าตัวเนี่ยเหมือนเป็นการปั่น อี เอ็ก พี ไปในตัว <laughs> มันเหมือนเป็นแหล่งฟาร์ม อี เอส พี ดีๆนี่เองเนี่ย ยิงไป เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บตก อี เอส พี ทีหลังนะ อืม กันนำทำเรื่องเร็วไปเรื่อยๆ อืม เหลือกี่ตัวแล้ววะเนี่ย ไม่ได้เช็คเลย ร้อยสิบเก้าตัวโคตรนาน แต่ผมใช้วิธีการ เอามือถือวางทับคีย์บอร์ดไว้นะ <laughs> แล้วก็ให้มันยิงอัตโนมัติแบบนี้นะผมแค่กดเลื่อนไปเลื่อนมาแบบสบายๆโอเค หมดแล้วนะผมรับรางวัลเลยนะฮะ ก็ได้ประมาณนี้นะผม <laughs> โอเคสุดยอดเลยนะฮะ ตอนนี้ผมยังอัปเกรดบ้านไม่ได้นะเพราะว่ารู้สึกว่าของตัวเองมัน เหลือน้อยมากตอนนี้คือเหรียญผมก็เหลือน้อยจริงๆโอเคตอนนี้ของก็แบบไม่ค่อยมี ตังก็น้อยเหลือเกิน นะครับ ของก็เยอะเหลือเกิน เราสามารถแยกอุปกรณ์ได้ถ้าผมแยก ม่วงน้ำเงินทองหรือหรือขาวก่อนก็ได้นะ แล้วก็แยกได้นะผมเขียว อย่างเงี้ยแล้วกดแยกได้เลยประมาณนั้น น้ำเงินเรากดแยกแบบนี้ได้นะฮะ เออก็เหลือเก็บไว้เป็นของสำคัญของเรานะที่เราต้องการ แบบนี้ก็ได้นะผม อืม โอเค ง่ายๆนะ ไม่ได้ยากอะไร ผมมาวิจัยตรงนี้สักหน่อยดีกว่านะ เพิ่มความเสียหาย เอ่อ ผมอยากได้แบบเคลื่อนที่เร็วอะไรเงี้ย อันนี้โอกาส drop ของนะ โอเค ตังค์ไม่มีแล้วนะผม โคตรสวย เพิ่มพลังป้องกันดีกว่านะ พัฒนาไปเรื่อยๆนะผมตอนนี้ รับรางวัลนะฮะ เรื่องเงินเรื่องทองตอนนี้คือจนมาก โอเคครับ ก็อย่าหลังไม่ผมไปเล่นตรงนี้เองดีกว่านะ โอเค ขอคลิกเพิ่มความเร็วนะ เอาไงดีวะ ดูดูโฆษณาก่อนแล้วกัน โอเค เรียบร้อยรับรางวัลนะผมก็เป็น เสื้อนะฮะ เราก็ส่งผู้รอดชีวิตไปลุยได้อีกนะผม อ่า ตรงนี้ก็มีผู้รอดชีวิตใช่ไหม นี่เราก็สามารถเข้าไปได้นะ โอเคครับผมก็อย่าคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะผมอย่าเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ